สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha filano ครับคันนี้สตาร์ทมือไม่ติดนะครับผมเปิดสวิตช์ เดี๋ยวไฟไม่ขึ้นเลยนะครับผมแบตเตอรี่เราก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับไฟก็แรงนะครับผม ฟิวก็ไม่ขาดนะครับ ฟิวไฟก็มานะครับผม ครับ คันนี้ก็ มีปัญหาเรื่องระบบสายไฟนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าจุดไหนนะครับ ง่ายๆนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดชุดหน้าออกนะครับผมเพื่อจะดูไอ้เจ้าฟิวตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฟิว ตัว ระบบไฟในรถนะครับ แบบนี้นะครับ ดึงออกมานะครับผม ครับมาดูรอยไหม้ของมันนะครับผม ฟิวตัวนี้นะครับ นี่ตัวสำคัญนะครับ ทำให้รถเราสตาร์ทมือไม่ติดนะครับผม บางคนไปซื้อแบตใหม่มาก็ ยังไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าฟิวตัวนี้ไหม้นะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฟิว เดี๋ยวเราใช้กระดาษทรายขัดนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มไหม้นะครับผมเดี๋ยว ลองเสียบฟิวใช้ดูก่อนนะครับถ้ามันใช้งานยังไม่ได้แล้วก็ตัดเลยนะครับผม ตัดพันใส่กันเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านก็ ไม่อยากตัดสายไฟนะครับผม ก็ใช้กระดาษทรายขัดๆเอาก่อน ครับเดี๋ยวมาเปิดสวิตช์ไฟดูนะครับคราวนี้ถ้าไม่ขึ้นเราก็จะเป็นต้องตัดนะครับ ครับขึ้นแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ น่าจะ ไม่เข้าระบบนะครับผม ตัวนี้น่าจะได้ตัดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดต่อเลยก็ได้นะครับผมใช้งานไม่ได้แล้วตัวนี้ เพราะว่า สวิตช์กุญแจไฟมาแล้วแต่ว่าอีกสายหนึ่ง มันไฟเครื่องไม่โชว์นะครับผมมันก็เลยสตาร์ทมือไม่ติด เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดแล้วก็พันใส่กันเลยนะครับ ครับผมตัดเรียบร้อยนะครับแล้วก็พันใส่กันแบบนี้นะครับ ให้สายมันรวมกันเลยนะครับผม ตัดขั้วทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ใช้งานไม่ได้ มันจะมี3สายนะครับผม คราวนี้เราก็มาเปิดสวิตช์ ไฟสีส้มก็จะขึ้น แล้วก็สตาร์ทมือใช้งานได้ครับคราวนี้ ก็ ถ้ายังมีปัญหาอีก นะครับถ้าตัดตัวนี้แล้ว ยังสตาร์ทมือไม่ติดให้มาดูตรงนี้ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีฟิวส์ด้วยนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ